สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องนนท์คนเลี้ยงไก่กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคนะครับในการเลี้ยงไก่ในช่วง ที่อุณหภูมิสูงนะครับ ช่วงที่อากาศร้อนนะครับ มาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะ มาบอกเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ว่าไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาอยู่กับไก่นะครับ ถ้าคนที่มีเวลาอยู่กับไก่ก็เวลาไก่ของเราหอบนะครับ ในช่วงที่อากาศร้อนช่วงบ่ายนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะจับไก่มาเช็ดหน้าปั้นคอลูบตัว ไม่ให้หอบได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับ ซึ่งรู้กันดีอยู่นะครับ ว่าถ้าเราช่วงอากาศร้อนเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ไก่หอบมากๆนะครับ จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่า ไก่ ไก่คอดัง ไก่ร้อนในนะครับ แล้วก็ <coughs> เกิดอาการ หน้าซีดนะครับ เดี่ยวขาวเดี่ยวแดง ตัวซีดนะครับ บางตัวก็ผอมไปเลยนะครับ ซึ่งทำให้ไก่ของเราสุขภาพไม่แข็งแรงได้นะครับ วันนี้ผม ก็เลยจะมามีเคล็ดลับมาบอกกันนะครับ ถ้าใครต้องไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีเวลาที่จะจับไก่มาลูบน้ำเช็ดน้ำเวลาไก่หอบนะครับ ซึ่งวิธีของผมนะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการ เราห้านะครับห้าที่ที่ว่า เป็นดินหรือเป็นทรายก็ได้นะครับ ถ้าเรามีทรายเราก็ให้ไก่เรานอนทรายนะครับ หรือว่าเป็นดินนุ่มๆก็ได้นะครับ ที่ไม่มีหินไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีหินมีอะไรเงี้ยไก่เราไปเหยียบอาจจะเจ็บ ขาเจ็บเท้าได้อีกนะครับ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้อีก เราจึงต้องหาที่ที่ว่าไม่มีหินไม่มีอะไรครับ เป็น เราอาจจะไปเอาทรายมาก็ได้ครับ เอาทรายมาเทแล้วก็ เอาน้ำนะครับ ก่อนที่ว่าเราจะเอาไปคั่งนะครับ เราต้องเอาน้ำนะครับ เอาน้ำราดบริเวณดินหรือทรายครับ ราดให้ชุ่มเลยนะครับ ให้เปียกให้ชุ่มเลยครับ แล้วเราก็เอาไก่เราไปคั่งไว้นะครับ ไก่ก็จะนอนเล่นดินเล่นทรายนะครับ อยู่ได้ทั้งวันนะครับ อันนี้ ให้ลมมีตลอดทั้งวันนะครับ ไก่เราจะไม่ค่อยหอบนะครับ แต่ ช่วยแก้ปัญหาปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ช่วงนี้กำลังเจอกันเลยนะครับ ไก่ของเราจะมีอาการหอบหอบมาก แล้วก็ กินน้ำเยอะ พอหอบแล้วกินน้ำเยอะก็จะเกิดคอดังนะครับ บางตัวก็จะเป็นหวัดรวมด้วยนะครับ บางตัวก็หอบจนหน้าซีดหน้าแดงนะครับ เดี๋ยวแดงเดี๋ยวขาวนะครับ ก็ทำให้ไม่แข็งแรงกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็ผมอยากจะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของยากำลังนะครับ เป็นยาปั้นนะครับนี่ครับ ยาปั้นที่เราใช้ปั้นให้ไก่กินนะครับ เรา ถ้าช่วงที่อากาศร้อนครับ เราควรจะต้องดูแล้วก็ลดปริมาณลงนะครับ เราอย่า อย่าให้ไก่กินเยอะนะครับ เพราะว่า จะเกิดอาการร้อนในได้นะครับ เพราะว่าไก่ ของเราเนี่ยเวลากินยาที่เราปั้นให้ไปเนี่ยถ้ากินมากๆเข้านะครับ จะร้อนในครับ เพราะว่าสมุนไพรในยานะครับ ในยาที่เราให้กินเนี่ย ซึ่งรู้กันดีอยู่นะครับ ว่าจะมีทั้งพริกไทยนะครับ ดีปลี กระชายอะไรพวกนี้ครับ จะช่วยในในด้าน ออกฤทธิ์ในด้าน ความร้อนครับ ร้อนเป็นสมุนไพรร้อนนะครับ ถ้าเราให้กินมากๆไปนะก็ไม่ดีกับไก่นะครับ ช่วงนี้ผมจะแนะนำให้กินเป็นพวกวิตามินนะครับ ให้เน้นให้เป็นพวกวิตามิน หรือว่ายาน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ จะดีกว่านะครับ ดีกว่าที่เราจะให้กินยาปั้นเยอะไปนะครับ เราให้กินได้ครับ ถ้าเราสังเกตดูว่าไก่เราร้อนแล้วก็หอบมากนะครับ ทั้งๆที่อากาศ แดดล้มลมตกเนี่ยครับ แปลว่าไก่ร้อนในนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีนะครับ ที่จะช่วยได้ครับ คือ ทำแตงกวาแช่น้ำตาลนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ คลิปนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็เข้าไปดูในคลิปได้นะครับ ผมเคยทำให้ดูไปแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ มากับ เจ้าบุญรอดนะครับ ตัวนี้ครับ ไก่นุ่มนะครับ เจ็ดเดือนนะครับ นี่ครับ นะครับ สวยครับ รอครับเจ้าบุญรอด เอาละครับ เทคนิค ในการเลี้ยงไก่ช่วงหน้าร้อนของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่นำมาฝากกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ